Krukook Artman เสนอการประชุมเพลิงนกกระจาบตัวที่ 5นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ จัดเตรียม พิธีการประชุมเพลิง นกกระจาบตัวที่ 5 นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียด ของส่วนประกอบ ในพิธีว่า เราจะเตรียมอะไรไว้บ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมทีละอย่างกันเลยนะครับ ในส่วนด้านหน้านะครับก็จะมีธูป 1ดอกนะครับ เคารพศพนะครับ มี เทียนนะครับ ด้านซ้าย แล้วก็เทียนด้านขวานะครับ ต่อไปก็จะเป็น พานนะครับ พานเล็กใส่ ผ้าบังสกุล 3 ชุดนะครับ แล้วก็ ตั้งไว้รอ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นพวงหรีดไปไม่กลับนะครับ มีดอกไม้ประดับ ด้วยความสวยงาม หลับไม่ตื่นนะครับพวงหรีดหลับไม่ตื่น ด้านหลังของเราก็จะเป็นพวงหรีด อะไรแด่สัตว์โลกนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสิงห์นะครับ สีทอง มีอยู่2ด้านนะครับ ประดับ หน้าเมรุนะครับ เพื่อความสวยงาม ต่อไปก็จะเป็นบันไดพญานาคนะครับ ซึ่งจะ เดินขึ้นไป สู่ เตาเผานะครับ ตรงนี้ก็เป็น เมรุจำลองที่เรา ไว้ประชุมเพลิงนะครับ นกกระจาบ แล้วก็สัตว์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเมรุดู นี่เราก็ใส่ เชื้อเพลิงมาที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อจะประชุมเพลิงต่อไปนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นพวงหรีดอาลัยแด่สัตว์โลกนะครับ ทางด้านขวานะครับ ก็มีพระคุณเจ้านะครับ 4 รูปนะครับ มาสวดส่งดวงวิญญาณให้กับนกกระจาบนะครับ ก็มี 4 รูป นั่งบนอาสนะนะครับ ข้างล่างก็เป็นผ้า จับจีบสีน้ำเงินนะครับ เพื่อความสวยงาม ตรงกลางนะครับก็เป็นดอกไม้นะครับสำหรับตั้งหีบศพนะครับ อันนี้ก็เป็นผ้า ทอดบังสกุลนะครับ แล้วก็ใช้ ทุกคลิปเหมือนกันนะครับ นี่จะเป็นพานนะครับ ตั้งหีบศพนะครับ เพื่อทำการทอดผ้าบังสกุล นะครับ ด้านขวาก็จะเป็น ภาพของนกกระจาบนะครับ ที่เสียชีวิต ด้านนี้ก็จะเป็น พวงหรีดฟื้นไม่มี ต่อด้วยดอกไม้และรูปปลาแล้วก็ พวงหรีดหนีไม่พ้นนะครับ นี่บริเวณโดยรอบนะครับ ก็มี ลายไทยนะครับ มีรั้วนะรอบนอกก็เป็นรั้วนะครับอันนี้ก็ฝนตกนะครับก็ สกปรกนิดหน่อย นี่คือด้านหลังนะครับ มีลายไทย นี่คือด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นกำแพงล้อมรอบเหมือนกัน ด้านหลังก็เป็นลายไทยเป็นพื้นหลังนะครับ เพื่อรับกับตัวเมรุของเรา ลำดับต่อไปนะครับเราก็จะ ทำการ เวียนรอบเมรุ3รอบนะครับ เราก็ได้ นำหีบศพมาตั้งไว้บนรถแห่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะ เวียนรอบเมรุ ก่อนที่จะทำพิธีทอดผ้าบังสุกุลต่อไปนะครับ ครับตอนนี้ประธานก็ได้จุดธูปเทียนเคารพศพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มพิธี การทอดผ้าบังสุกุลกันณบัดนี้นะครับ อันดับแรกนะครับขอเชิญ Krukook Artman นะครับทอดผ้าบังสุกุลชุดที่1ครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าด้วยครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังโวปัสโมสุโข
ชุดที่ 2นะครับ ขอเชิญน้องตี๋ชัยจิตนะครับทอดผ้าบังสุกุลชุดที่2ครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าครับ
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังโวปัสโมสุโข
จุดสุดท้ายนะครับ ขอเชิญ ชมรม รักสัตว์นะครับแห่ง ประเทศไทยนะครับ ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่ 3 ครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าครับ
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังโวปัสโมสุโข
นะครับตอนนี้เราก็ได้เปิด ฝาโลงไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ ล้างน้ำมะพร้าวนะครับเดี๋ยวไปชม การล้างน้ำมะพร้าวนะครับ การล้างน้ำมะพร้าวก็เพื่อ ล้าง ทำความสะอาดศพนะครับแล้วก็ ให้ มีความสะอาดแล้วก็ปราศจาก ทุกโศกโรคภัย เดี๋ยวเราจะทำพิธี การประชุมเพลิงนะครับนำร่างและวิญญาณของนกกระจาบ เข้าสู่ เมรุจำลองของเราในลำดับต่อไปครับ ตอนนี้เราก็จะนำร่าง ครับตอนนี้เราก็นำหีบศพ ใส่ในเมรุ ครับที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการประชุมเพลิงในลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็จัด ศพให้เรียบร้อย ตอนนี้ประธานก็ จะ เริ่มประชุมเพลิงนะครับ นี่ก็เป็นการประชุมเพลิง นกกระจาบนะครับ ตัวที่ 5นะครับเราเจอนกกระจาบเยอะมากนะครับที่โรงเรียน ที่น้องตีก็ นำ ศพมาให้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ เริ่มประชุมเพลิง จริงนะครับ ศพก็ค่อนข้างจะเริ่มจะมีกลิ่นแล้ว ตอนนี้เราก็ จัดงาน ชุมเพลิง ในช่วงเย็นนี้นะครับ ก็เป็น ช่วงเวลาที่เหมาะสม เหมือนกับงานศพของคนนะครับก็ช่วงเวลา 16 นาฬิกา เดี๋ยวก็จะปิดเมรุ เพื่อให้ร่างของนกนั้นไม่เป็นเถ้าถ่านนะครับ ตอนนี้นะครับ เพลิง ได้เผาร่าง ไร้วิญญาณของนกกระจาบนะครับขึ้นสู่สวงสวรรค์ คุณเจ้าก็สวดส่งดวงวิญญาณ นะครับ นี่ไฟก็ค่อนข้างแรงนะครับ เพราะว่าโลงเรา ทำใหญ่นะครับ มันก็เลย มีไฟปะทุออกมา ด้านบนก็ควันขึ้นนะครับตรงปล่อง นะครับตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของการ ณาปนกิจและประชุมเพลิงนกกระจาบนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตาม ช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ